สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะกสิมาเว้าเรื่อง ข้อดีข้อเสียนะครับของงัวแบงกัดนะครับเนาะ <laughs> สำหรับผู้ใดกำลัง มองมองหานะครับอ่าแบงกัดนะครับว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ครับเนาะ อืมตามที่ผมเลี้ยงมาเนาะครับเนาะ อ่าแล้วก็ เห็นงัวหมู่เพิ่นนะครับเนาะอ่ามันมันมันเป็นคือกันครับ <laughs> ที่มาบอกข้อดีข้อเสียของมันนะครับเนาะอืมข้อดีของมันก็คือ นะครับอ่ากินเก่งครับ กินนี่เก่งนะครับ อ่าเอายังให้กินก็ก็กินกินแหลกเลยครับ แต่ว่าหยวกมันก็บ่ค่อยมักปานใดนะครับเนาะแต่ว่าหญ้านี่หญ้านี่กินแหลกครับหญ้าบ่ต้องห่วงอ่าขอให้เป็นหญ้านะครับเนาะ อืมกับเฟืองนี่ครับ ยายยายเฮงยาส่วนพอ ไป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 กินหญ้าไป นะครับ กินแหลกครับข้อดีนะครับเนาะสำหรับผู้ใดประสบปัญหางัวบ่กินหญ้านะครับอ่าแนมหาแบงกัดได้ครับอ่า <laughs> นะครับ อ่าแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ นะครับ ฮ้องครับ <laughs> หญ้าเบิดฮ้องนะครับถ้าเฮาอยู่อยู่นำมันนี่ เลี้ยงไว้แบบ ยืนคอกนะครับเนาะ นี่อาจสิรำคาญได้ครับ เออ นะครับฮ้องหญ้าเบิดฮ้องครับ <laughs> ลางเทื่อหญ้าอยู่ในปากอยู่กับฮ้องก็มีลางเทื่อ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือ ขี้ฮ้อนนะครับขี้ฮ้อนในจักหน่อยนะครับเนาะอืมเวลาเราเอาไปล่ามตากแดดไว้นี่ มันก็อยากออกอาการนะครับเนาะ อ่าบ่มีฮ่มนะครับ มันออกอาการฮ้อนนะครับ นอนนะครับ อืมมันสินอน หลบนำตอเฟืองนะครับ <laughs> อ่าตามที่ผมเอาไปล่ามไว้นะครับเนาะถ้ามีฮ่มมันก็สิ อ่าไปหาฮ่มอยู่นะครับ ตัวน้อยบ่ได้ผูกไว้จั่งสิบ่ได้ล่ามไว้นะครับ มันก็สิไปหาฮ่มนะครับ แม่มันบ่มีฮ่มอยู่ นะครับ มันก็สินอน หลบตามตอเฟืองนะครับเนาะ ลางเทื่อก็เซาเด้ครับเซาหาบๆนะครับ <laughs> มันร้อนครับ อ่า แต่ว่าเรื่องกินนี่บ่ต้องห่วงครับ กินแหลกครับ อืมขอให้เป็นหญ้านะครับเนาะ อืม แต่ว่าตอนนี้กำลังกินหยวกกล้วยอยู่ ครับกินต้นกล้วยอยู่ <laughs> เฟืองกับหญ้านี่กินแหลกครับ กินจนท้องป่องครับเออจนท้องหย่อนพู้นล่ะงัวบ่มีลูกนี่ก็กินจน ปานงัวมีลูกเนาะครับ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ก็ อ่า เป็นสัตว์ยาวนะครับเนาะ ตามที่บอกไปในคลิปก่อน ผสมพันธุ์นั่นแหละครับเฮงๆอย่าพานอย่าพานเฮงๆ สองเดือนนะครับที่สองเดือนนะอ่าวันที่เก้าวันที่เก้านี่ก็ ครบสองเดือนครับ อืมผสมติดง่ายอยู่ครับ น่องก็ใหญ่อ่าขนาดตัวนี้เป็นงัวตัวน้อยๆครับ ตัวนี้ แบงกัดหน่อย <laughs> ตอนนั้นตัวใหญ่มันก็ราคาสูงพอสมควรนะครับงามๆก็ สี่ห้าหมื่นผมได้ครับแบงกัดก็ได้ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ เจออันธพาลครับ มาส้น <laughs> สวัสดีครับ